一个
ขายดีนัก
一个
ต้องเจอแบบนี้แหละ นี่พ่อหนุ่ม ฉันขออีกแก้วหนึ่งดิ พอดีว่า ฉันดื่มแล้วมันไม่รู้รสชาติเลยอ่ะ
เออ ผมให้คุณชิมแค่แก้วเดียวนะครับ ของซื้อของขายอะ
นี่คุณก็มันดื่มยังไม่รู้รสชาติอะไรเลยเนี่ย แล้วฉันจะซื้อของได้ไง นี่นาย การที่จะซื้อของเนี่ยมันก็ต้องชิมก่อนใช่ปะ
เออ งั้นผมขอชิมก่อนแก้วหนึ่งแล้วกันครับพ่อค้า
เคเคเค
โอ๊ย น้ำก็ให้มาน้อย ดื่มไปก็ยังไม่รู้เลยว่าอร่อยหรือเปล่า ฉันขออีกแก้วนึงดิ
คุณคุณคุณชิมไปสองแก้วแล้วนะครับ เออ มัวแต่ชิมชิมชิมอ่ะ ไม่ซื้อสักทีอ่ะผมก็ขาดทุนแย่ดิ
นี่คุณ ฉันจะบอกอะไรคุณให้นะ การที่คุณอยากมาขายของในหมู่บ้านนี้เนี่ย คุณก็ต้องให้ฉันตรวจความสะอาดว่าร้านของคุณเนี่ยมันถูกสุขอนามัยหรือเปล่า
โอ้โห น้ำร้านผมเนี่ย สะอาดกว่านะ แน่นอน
เอ้ยนี่คุณ รีบๆให้เขาชิมไปเถอะผมจะได้ซื้อน้ำสักทีเนี่ย
อ่าอ่า